วัน
อ่าสวัสดีครับเด็กๆ
สวัสดีค่ะคุณครู
โอ้ยคือนะคือนะอ่ะเราเราจะมาเฉลยการบ้านกันที่ให้ทำเมื่อวานเนาะ
ค่ะ
ใบงานที่สี่ ครูจะไม่ทบทวนแล้วนะทีนี้ เป็นการบวกลบเศษส่วนนะครับข้อที่หนึ่ง อ่านว่าไง อ่าเศษห้าส่วนแปดลบกับเศษสองส่วนแปดการบวกลบเศษส่วนต้องมีส่วนที่เท่ากันก่อนถึงจะบวกลบกันได้ใช่ไหมตัวนี้เท่ากันหรือยัง ตัวส่วนเท่ากันแล้วสามารถบวกหรือลบกันได้เลยนะครับ มีอยู่ส่วนแปดใช่ไหมแสดงว่าในรูปที่แบ่งนี้มีอยู่กี่รูป ฮะ ห้า หก เจ็ดอ่ามีอยู่แปดชิ้นแล้วกันอ่ะแปดชิ้นครับ ทีนี้ ส่วนเท่ากันแล้วเอาตัวเศษลบกันได้เลยนะครับห้าลบสองเหลือ ฮะ ห้าลบสองเหลือ สาม ส่วนด้วย แปดเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องระบายสีกี่ชิ้นครับ
สาม
อ่าสามชิ้นเราก็ระบายลงไปสักสามชิ้นอ่ะระบาย
ระบายเสร็จแล้ว
ระบายเสร็จแล้ว
ระบายเสร็จแล้วเหรอ ระบายชิ้นไหนก็ได้ให้มันได้ได้สามชิ้น
ระบายสามชิ้นแล้วมันแล้วก็ระบาย
อ่าชิ้นที่หนึ่ง ชิ้นที่สอง
เดียวกันตัว
แล้วก็ชิ้นที่สามอ่า
ระบาย
สามชิ้นนะครับก็เป็นเศษสามส่วนแปดมาข้อต่อมา เศษห้าส่วนเจ็ด บวกเศษสองส่วนเจ็ดอ่าตัวนี้ได้เท่าไหร่ครับได้เศษ เศษเจ็ดส่วนด้วย อ่าได้เศษเจ็ดส่วนเจ็ดมีค่าเท่ากับ อ่ามีค่าเท่ากับหนึ่งแสดงว่าเราต้องระบายทั้งหมดเลยใช่ไหม อ่าโอเคก็ระบายไปทั้งวงนั่นแหละ ถูกไหมถูกไหมถูกไหม อ่าครูจะระบายสีก่อน สีอ่าระบาย ตัวดำๆผมหยิกๆอ่าทั้งชิ้นเลยเพราะว่าเจ็ดส่วนเจ็ดมีค่าเป็นหนึ่งก็คือ ระบายทั้งเจ็ดชิ้นเลย หนูแขกเข้าใจไหมลูกอ่าเข้าใจนะ ไหนครับ
ได้
อ่าได้ได้ได้ มาข้อต่อไป ข้อต่อไปเศษหนึ่งส่วน บวกเศษสามส่วน อ่าบวกกันได้เท่าไหร่
สี่ส่วนหก
อ่าบวกกันได้สี่ส่วนด้วยหกอ่าระบายสีกี่ชิ้นครับ
สี่
อ่าสี่ชิ้นอ่าระบาย ชิ้นที่หนึ่ง สอง สาม สี่เราจะระบายชิ้นไหนก็ได้นะแต่ให้ระบายสี่ชิ้นโอเคไหมครับ เพราะว่ามันแบ่งเป็นส่วนแล้วเท่าๆกันอยู่แล้ว อืมเนาะ ต่อไปข้อต่อไป ครูระบายสีล้นหน่อยก็อย่าว่าเด้อ <laughs> อ่ะมาต่อ เศษ สี่ส่วนแปด ลบเศษสามส่วนแปดได้เท่าไหร่ครับ
เศษหนึ่งเศษหนึ่งส่วนแปด
อ่าได้เศษหนึ่งส่วนด้วย แปดระบายสีกี่ชิ้นคะ
หนึ่ง
อ่าหนึ่งชิ้นก็ระบายไปซะชิ้นไหนก็ได้เด้อสักหนึ่งชิ้น
โอ้ยระบายไปหนึ่งชิ้นแล้วก็หนึ่งช่อง
อ่า อย่างนี้ ถูกไหม ทำถูกกันอยู่นะอ่ะต่อไป ข้อต่อไป เศษ แปดส่วนสิบสองบวกเศษสองส่วนสิบสอง เป็นอะไรลูก โอ้ย
นี่มา
เป็นอะไร
สอง
อ่าเศษสิบส่วนสิบสองใช่ไหม สิบ ส่วนสิบสองแสดงว่าเราต้องระบายสีไปกี่ชิ้นครับ สิบชิ้นนะ
เหลือสอง
ก็ระบายไปจนมันเหลือกี่ชิ้นลูก
สอง
อ่าระบายไปจนมันเหลือสองชิ้นนะ เหลือไว้ จุ๊บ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 โอ้ครูระบายสีสวยมากเลย ออกนอกเส้นออกนอกอะไรกระจุยกระจายหมดแล้ว เนี่ย
หมด
อ่าโอเคเหลือสองชิ้นนะ ทำถูกไหม ถูกไหมม่อน โอเค แบงค์ได้ไหมลูก โอเคโอเคไปต่อ
ลูก
ไปต่อเศษอะไรเอ่ย
สี่ส่วน
เศษสี่ส่วนสิบทำอะไรกับเศษ สองส่วนสิบมาทำอะไรกันบวก ได้เท่าไหร่ครับ
สิบ
เศษหกส่วน อ่าสิบสบายเราแสดงว่าเราต้องระบายสีกี่ช่อง หกระบายป้าย ถูกไหมคะ อ่า หนึ่งสองสามสี่ห้า
ข้อ
หกระบายจุ๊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 
เขาถูกทั้งหมดแล้ว ถูกสี่เลย เหมือนกัน
ถ้าเราไปดูในวิดีโอมันจะสีไม่เหมือนกันนะอันนี้คุณระบายสีเหลืองแต่ว่าในวิดีโอเป็นสีเขียว ใช่ไหม มีใครได้ไปดูหรือยัง
หนูไปดูแล้ว
ดูแล้วนะ
หนูไปดูแล้ว ไม่เห็น ว่า
ครูส่งมาในกลุ่มไลน์แล้วไง
โอ๊ะเนี่ยเอ็น
อ่ะ
เรื่องเศษส่วน ไอ ที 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 เอ ที ที ไออะไรไม่รู้
เสร็จแล้วนะ
ห้า
ไปข้อต่อไปเลยเด้อลูกครูลบนะครับ ลบแล้วนะ ปุ้ม
งู
อ่ามาข้อต่อไป เราจะทำแบบรวดเร็วเลยเดี๋ยวเราจะลบกันก่อนเนาะ ลบบวกกันก่อนเนาะอ่ะข้อนี้ได้เท่าไหร่
หนึ่งส่วนหนึ่ง ส่วนหนึ่งส่วนสี่
ได้เท่าไหร่นะ
สี่ส่วนสี่
อ่าเศษหนึ่งส่วนสี่อ่ะข้อนี้ล่ะได้เท่าไหร่
สอง
อ่าเศษสองส่วนสิบอ่าแล้วข้อนี้ล่ะ
สี่ส่วนหก
ฮะ
ห้าส่วนหก
แล้วอะไร
เศษห้าส่วน
อ่าได้เศษห้าส่วนหกข้อนี้ล่ะ
เศษสองส่วนหก
เศษสองส่วนหกข้อนี้ล่ะ
เศษสิบส่วนสิบเอ็ด
<laughs> เมฆ มันบวกกัน
เศษหกส่วนสิบ
มันบวกกันมันไม่ได้ลบกัน
เศษสิบหก
อ่าเศษสิบหกส่วนด้วยสิบแปดข้อต่อมา เศษ
เศษห้าส่วนสิบ
เศษห้าส่วนสิบอ่าเราทำอย่างนี้เสร็จแล้วก็ไประบายสีระบายสีถูกป่ะล่ะ ถูกไหมอ่ามาระบายสีไปพร้อมกันก็ได้กันเหนียวกันเหนียวครูกันเหนียวไว้ก่อน เศษหนึ่งส่วนสี่มีอยู่สี่ส่วนระบายสีกี่ส่วนครับ หนึ่งระบายไปชวดอ่า ระบายนี่เศษห้าส่วนหกมีอยู่หกส่วนระบายสีไปกี่ส่วน เหลืออ่าก็จวดจวดเออระบายหมดเหลือหนึ่งชิ้นก็พอฟ้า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 โอ้สวยมาก เหมือน
ครับแต่โอระบายไปหมดเลยตัว
ไหนครับข้อไหนฮะ ข้อไหน
ครูระบาย เหลืออันหนึ่งมันสี่หรือเปล่าเนาะ มันสี่เหรอ
ถ้าหนูระบายหมดก็ผิดสิ อ่า มันต้องระบายชิ้นหนึ่งแต่นอกจากว่า ชีพชีพนอกจากว่าถ้าทั้งชิ้นนี้หนูระบายเป็นสีชมพูใช่ไหม อ่าถ้าทั้งชิ้นนี้เป็นชิ้นสีชมพู แล้วหนูไประบายอีกหนึ่งชิ้นเป็นสีอีกสีหนึ่ง ก็ถูกนะ
ใจมองไม่
มันก็เหมือนว่าเค้กสีชมพูสี่ชิ้น ใช่ไหมครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ก็คือว่าระบายสี อีกชิ้นหนึ่งเป็นอีกสีหนึ่งหนึ่งชิ้น อ่ามันก็จะเป็นเศษหนึ่งส่วนด้วยสี่นั่นแหละแบบนี้ก็ได้หนูทำแบบนี้หรือเปล่า ถ้าแบบนี้หนูก็ถูก <laughs> ถ้าระบายสีทั้งชิ้นก่อนเป็นสีชมพูแล้วก็ มาระบายอีกหนึ่งชิ้นเป็นสีอื่นก็ได้
โอระบายแค่
แบบไหน อ๋อถูกถูก หนู
ระบายแค่ชิ้นเดียว
อ๋อหนูระบายสีเดียวหมดเลยใช่ไหมแล้วเหลือได้เหลือไว้สักชิ้นไหม
ครับไม่
อ่าคุณครูขอดูหน่อย อ๋อ ระบายแค่ชิ้นเดียว
มันก็ถูกเอาผิดสิ
ก็ ข้อไหนน่ะก็ถูกไงลูกก็ถูกถูกถูก
เพราะอะไรอ่ะ
<laughs> ทำครูงงไปด้วยเลย มันก็เหมือนหนูระบายอย่างนี้ไง นี่ ใช่ไหม
ใช่
เออ <laughs> ก็เหมือนกัน เอา <laughs> งงไปด้วยเลยเอาไม่เป็นไรมาต่อไปข้อต่อไป
ระบาย
เศษสองส่วนหกใช่ไหมแสดงว่ามีอยู่กี่ช่องทั้งหมด หกระบายสีไปกี่ช่องครับ
สอง
อ่าระบายไปสองช่องไประบายต่อไป มีอยู่สิบช่องระบายไปกี่
สอง
สองหนึ่งสอง อันนี้ระบายสีกี่ช่อง
หก
สิบหก เหลือไว้สองช่องใช่ไหม เออเพราะว่าทั้งหมดมีสิบแปดก็เหลือไว้สองช่องอืมระบายไปเหลือสองช่อง เงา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  นี่แน่ ต่อไป มีอยู่สิบช่องระบายสีไปกี่ช่องครับ โอ้ห้าช่องนะ สอง สามสี่ ห้าโอเค ถูกไหมครับ ถูกนะครับโอเคไปต่อ เสร็จหรือยัง
เขียนค่าของเศษและ
ไปแล้วนะไปแล้วนะ ไปแล้วนะครับ ทันไหมทันไหม
ค่ะ
ทันทันนะไปนะ อามาแตงโมจินตลา
โจทย์อันนี้เสร็จหมดแล้ว
แตงโมนี้ปลูกอยู่เต่างอย <laughs> อ่า อ่ะ อ่ะ ชิ้นนี้ ชิ้นนี้บอกคุณครูสิ มันระบายมันมีทั้งหมดกี่ชิ้นนี่
สอง
มีทั้งหมดกี่ชิ้นครับ
หก
มีอยู่หก ระบายสีไปกี่
สอ
อ่าชิ้นนี้มีทั้งหมดกี่ชิ้น
ง หก
หกระบายสีไป
สอง
อ่าบวกกันได้
สี่ สี่ส่วนหก
สี่ส่วนหกอ่าแสดงว่าต้องระบายสีไปกี่ช่อง
สี่
เออสี่ช่อง
ได้เลยสี่
หนึ่งสองสามสี่นี่จะเป็นอย่างนี้
ได้ พี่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 
อ่าต่อไปอันนี้มีทั้งหมด กี่ชิ้น สองสี่หกหกชิ้นก็ส่วนหกมันระบายสีกี่อัน เออ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็ได้เท่าไหร่ครับตัวนี้บอกคุณสิ
สอง
เศษสองส่วนหกอ่า ลบกันได้ แสดงว่าต้องระบายสีกี่ชิ้นครับ อ่าระบายสีแตงโมหนึ่งชิ้นไป ชวบชวบ โอ้สีครูแทง
ครูแตงโมหนูเป็นสีฟ้าหนู
ก็ได้ไม่เป็นไรไม่เป็นไร แตงโมกลายพันธุ์ไง <laughs> เสร็จแล้วนะ เสร็จไหม เสร็จแล้วนะไปแล้วนะ ไปต่อนะครับ ถ้าครูเลื่อนมันก็จะแม่แม่ตามเห็นไหม <laughs> เสร็จแล้วนะลูกไปแล้วเลย ฟ้าบมา ขนมเค้กของแท้นี่ เชอร์รี่ข้างบน มีน้ำตาลสีโรยข้างบนเค้กนี้เค้กรสช็อกโกแลตครูชิมแล้ว
อร่อย
ไม่ค่อยอร่อย
จืด
มันเหมือนกินกระดาษ
แล้วก็เคยกินอ๋อที่ไม่ได้
<laughs> ใช่กินกระดาษกินรูปไปไง บ้าหรือไงเนี่ย
เออ ดูนะแล้วมันจะมี ไม่มันมีกระดาษ
อ่ะตอบหน่อยข้อนี้เศษหนึ่งส่วน หกข้อนี้เศษสามส่วนหกรวมกันได้เศษ สี่ส่วนหกอ่าแล้วก็ระบายสีไปสี่ชิ้นใช่ไหม หนึ่งสองสามสี่อ่ะระบาย
อะไรไป
หนูระบายถูกไหมล่ะ เนาะ
ไอ้เขียนวะ นี่ไง หนาว่าไหนไม่เห็นแต่พ่อเราจะเอาให้เตางอย
ข้อไก่เต่างอย
ครูคะต่อไป
บวกผิดเหรอ
หกส่วนสิบแปด
อ่ะตอบพร้อมกัน
หกส่วนสิบแปด
เศษ อ่าเศษหกส่วนสิบแปดต่อไปเป็นเศษ
สามส่วนแปด
สามส่วนสิบแปดรวมกันได้เป็น
เก้าส่วนสิบแปด
เออระบายสีไปกี่ช่อง เออระบายได้ ถูกไหมครับ สองสี่หกเจ็ดแปดเก้าอ่ะ ระบายไม่เหมือนครูก็ได้นะหนูจะระบายชิ้นไหนก็ได้ให้ได้เก้าชิ้น
แต่ห้ามเหมือนกัน
อ่ะ เสร็จแล้วไปต่อ ไม่รอแล้วนะ ครูสายซิ่ง
ยี่สิบตรงไหน
<laughs> ไป อ่ะสองข้อนี้ ตอบให้ครูชื่นใจแน่ไหม เศษ สามส่วน หกนี่เศษ ส่วนหกเหลือ <laughs> เศษสองส่วนหกเมฆดูเครื่องหมายดีๆลูก
แล้วแม่มันบอกว่าอะไร
เศษสุด แม่งเอามาบวกกัน
เศษสี่ส่วนไอ้ไอ้แม่
อ่าระบายสีไปสองช่อง อ่าต่อไปข้อต่อไป
สี่ส่วนเจ็ดสี่ส่วนเจ็ด
สี่ส่วนเจ็ด เศษสามส่วนเจ็ดตอบเศษหนึ่งส่วนเจ็ดระบายสีไปกี่ช่อง <laughs> ตอบมัน ตอบมันไปหน่อย <laughs> ไม่เป็นไรไม่เป็นไร อ่าหนึ่งช่อง เสร็จแล้ว
ไอ้เราไปยศสีไทย
เสร็จแล้วนะครับ เสร็จแล้วนะ ทำได้นะไปไปต่อไปงานต่อไปไปงานที่ห้า
อ่าห้าเสร็จแล้ว ยังไม่เสร็จแต่ใบงานที่หกยังไม่เสร็จ
เอาเหรอมาไปงานที่ห้ามา เขียนเศษส่วนแสดงการบวกที่ถูกต้อง อ่ะเรามาดูสีชมพูก่อน
สอง
สีชมพูก็คือเศษ
สอง
โอ้ยขอไป สอใหญ่ไปหน่อยอ่ะเศษสองส่วนเท่าไหร่
ส่วน ห้า หก
ส่วนเท่าไหร่ มันมีกี่ชิ้นนับหนึ่งสองสามสี่ห้าหกอ่ะมีหกชิ้นก็ต้องส่วน หกชิ้นต่อมาชิ้นสีเขียวล่ะ เศษสองส่วนหกรวมกันได้เศษ สี่ส่วนหกอ้าวถูกไหม ต่อไปเศษ สามส่วน หกใช่ไหมครับ บวกกับเศษ สองส่วนหกรวมกันได้ ห้าส่วนหกอ่าเก่งมากใครไม่เข้าใจว่าสองมาจากไหนไหม
ผมมาจากสีแดง
สองมาจากสีแดงโอเคไหมครับสามมาจากสีเหลือง โอเคนะ ไปต่อตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ห้าส่วนสิบสอง ห้าส่วนสิบสอง
เศษห้าส่วนสิบสองบวกกับเศษ สามส่วนสิบสอง เป็นอะไร เป็นเศษแปดส่วนสิบสอง ต่อไป เศษสองส่วนหกบวก
เศษสองส่วนหก
เออ
เป็นเศษสี่ส่วนหก
เออข้อนี้มันซ้ำเลยเหมือนกันข้อหนึ่งเลย ทำถูกไหม
เอามันทำ
โอ้โอนกำลังทำอยู่ ทำได้ไหมล่ะ ได้นะอ่ะครูไปต่อนะลูกนะ
ค่ะ
Fast and Furious นี่ มาข้อนี้
เหมือนเดิมดิ
เหมือนเดิมเลยใช่ไหม
ทำข้อนั้นอยู่เลยครับ
มันเหมือนเดิมเลยใช่ไหม
เศษสองส่วนห้า
เศษสองส่วนห้าบวกกับเศษสองส่วนห้า ห้าเป็นสี่ส่วนห้าโอเค ตัวนี้ล่ะตัวนี้ล่ะตัวนี้เยอะหน่อย ครูขี้เกียจนับ
หกส่วนสิบแปด
หกส่วนสิบแปดกับเท่าไหร่
เศษส่วนสิบแปด
เศษหกส่วนสิบแปดเหมือนกันรวมกันได้
เศษสองส่วนแปด
เศษสิบสองส่วนสิบแปด ถูกไหมถูกเก่งมาก
อย่าลืมใช้สูตรด้วยนะครู
อ่ะต่อไป มากกว่าน้อยกว่าการเปรียบเทียบเศษส่วน ตัวไหนมากให้อ้าปากกินตัวไหนน้อยเอาแหลมแหลมแทงตูดมัน
หนึ่งเศษหนึ่งส่วนหก
อ่ะอันดับแรกเราต้องระบายสีก่อนใช่ไหมครับ
ค่ะ
อ่า ระบายสีก่อนเนาะพาระบายสีก่อน
ยังไม่ได้ระบายสี
ยังไม่ระบายใช่ไหมแต่ว่าตอบมากกว่าน้อยกว่าหรือยัง
ระบายแล้ว
ตอบแล้วนะงั้นงั้นก็ดูไปพร้อมครูก็ได้
ระบายของ
อ่ะเศษหนึ่งส่วนสองก็ระบายสีไปกี่ชิ้น
หนึ่ง
อ่าหนึ่งชิ้นก็ระบายหนึ่งชิ้นนะโอ้ดินสอใหญ่มาก อ่าหนึ่งชิ้นอ่ะเสร็จแล้วตัวนี้หนึ่งส่วนหกก็ระบายไป หนึ่งชิ้น ตัวนี้ก็สามชิ้นใช่ไหม อ่าระบายสามชิ้น หนูระบายสีถูกอยู่แล้วเนาะ ระบายสีถูกเนาะ งั้นครูขอเฉลยเลยแล้วกันเนาะจะได้ไม่เสียเวลาระบายสีถูกแล้ว อ่าเดี๋ยวค่อยระบายตามหลังก็ได้เนาะ อ่าเศษอ่ะตัวนี้ระบายสียังไงถามก่อนดีกว่านี่เศษสองส่วนสองระบายสียังไง
ระบายทั้งหมดเลย
อ่าระบายทั้งหมดเลย
ใหญ่
เพราะว่ามันมีอยู่สองชิ้นใช่ไหม ก็ ใส่สองก็ ระบายไปเลยสองชิ้นนี่
ๆ
แล้วเศษหนึ่งส่วนสองระบายกี่ชิ้นครับ
หนึ่ง
หนึ่งชิ้นก็ระบายไป การระบายสีแบบนี้จะช่วยให้เรา ดูได้ชัดว่าค่าไหนมากค่าไหนน้อยดีขึ้นนะครับ อ่ะงั้นคุณเฉลยเลยมา เฉลยพร้อมกันเศษหนึ่งส่วนสิบสองมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษหนึ่งส่วนหก
น้อยกว่า
น้อยกว่าแสดงว่าต้องเอาอันแหลมแหลมแทง อย่างนี้อ่า
ถูก ถูกอันนี้เหมือนกัน
อันนี้ล่ะ
เหมือนกัน
เหมือนกันไหน
เหมือนกันแทง เอาแทงตู้มาเลยเอาแทงตู้สิบสอง
อัน อ๋อตอบเหมือนกันใช่ไหมก็แทงตุ๊ด
อ่ะ
ส่วนสิบสองเลยอ่าแทงตุ๊ด
แทงตู้อย่าแทงอย่างอื่นนะ
มันออกวิดีโอนะเนี่ยแทงตุ๊ดเนี่ย <laughs> อ่าตัวนี้ล่ะ
แทงตุ๊ดโอ้ไม่ใช่ไม่ใช่แทงตุ๊ดแทงตูด แทงตูดโจ๊ก
นั่นคือเลขสอง
อันไหนอันไหน
หนึ่งหนึ่งส่วนสอง
ไปทางนี้ส่วนสอง
มากกว่า
อันนี้อ้าปากใส่ทางไหน
ห้าปากใส่เลขหนึ่ง
ห้า ใส่
ใส่เลขอะไรบอกครูเศษอะไร
เศษหนึ่งส่วน
หนึ่ง
เศษสองส่วนสองใช่
สอง เจ็ดหนึ่งส่วนสอง
อ้าปากใส่
อาอาปากใส่หนึ่ง
ส่วนสอง
อาปาก
ใส่หนึ่งส่วน
ใส่สอง
อ่าเริ่มสับสนแล้ว
อาปากใส่สอง
งั้นกลับไปพูดเรื่องตูด <laughs> ตูดใหม่ดีกว่าเอาตูดแหลมๆแทงใคร
ดูนะ
แทง
แทง
สอง
ส่วนสอง
เออแทงหนึ่งส่วนสองเห็นไหมเขาพูดเรื่องตูดที่ตอบได้เลยโอ้
ตุสี่
อ้าวถูกฉุย
ถูกไหมข้าวหอม
ไม่ใช่เราตามดู
อ๋อ หนูก็ดูชิ้นนี้สิชิ้นใหญ่มากเลยใช่ไหมเนี่ย กับชิ้นนี้นี่
แทง มากกว่า
เออใช่ไหมไอ้ตัวนี้ก็เลยต้องมีค่ามากกว่า หรือสังเกตง่ายๆก็ได้ ยิ่งตัวส่วนข้างล่างมันเยอะแสดงว่ามันมีคนแบ่งเยอะใช่ไหม มันจะยิ่งน้อยเราจะได้ค่าน้อยมาก ถ้ามันเยอะๆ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 ก็เหมือนขนมเค้กที่พูดเมื่อวานแหละมีคนมาขอแบ่งเราเยอะๆเยอะๆเยอะๆเราก็จะได้กินชิ้นน้อย
ไอคิว ฟ้าในในพวกเรา เมื่อวานเราไม่ได้ขนมเค้กที่ไหนเมื่อวานเราได้ขนมปี๊บด้วย
ๆอืมเอาเหรอ
ไม่ในของ
อ้าวมา
อ๋อได้ขนมน้ำ
ต่อ
ต่อแบบนี้
ยู
ต่อต่อต่อใกล้แล้วใกล้แล้ว
ไอที่ได้คือว่า
ตอบหน่อยสิว่าเศษสองส่วนหกกับเศษสองส่วนสี่ ค่าไหนมากกว่ากัน
เศษสองส่วนสี่
สอง
เศษสองส่วนสี่
เศษสองส่วนสี่มากกว่าถูกต้องเราก็อ้าปากใส่สองส่วนสี่อ่ะเอาแหลมๆแทงสองส่วนหกไป
ระบายสี
ระบายสีให้ถูกนะไปต่อเศษสามส่วนเอ้ยไม่ใช่ขออภัย
เศษส่วนสาม
อ่ากับเศษหนึ่งส่วนสิบใครมากกว่า
เศษหนึ่งส่วนสาม
เศษหนึ่งส่วนสามมากกว่าอืม
เย้ เย้ เย้เรา
ต่อไป
บ๊ายบาย
เศษสองส่วนเก้ามากกว่าหรือน้อยกว่าเศษสองส่วนห้า
น้อยกว่า
น้อยกว่าก็เอาแหลมๆแทงเลยอ่า
แทงตูด
ทีนี้ครูระบายสีก่อนเผื่อคนในคลิป งง นะครับ
ในคลิป
ท่านผู้ชมทางบ้านฮะสนใจส่ง เอส เอ็ม เอส เข้ามาร่วมสนุกกันได้นะ
อะไร ครู
โอ้
พี่จะ
<laughs>
อะไร
กูไร้สาระไปงั้นแหละลูกอ่ะ
ถ่ายคลิป
สองส่วนหกก็ระบายไปสองชิ้นหนึ่งสอง อ่า
จากชิ้น
สองส่วนสี่ก็ระบายไปสอง
ทางชิ้นนู้นระบายเป็นหนึ่งชิ้น
ข้อนี้เห็นไหมข้างบนเท่ากันก็จริงแต่ว่าข้างล่างไม่เท่ากันใช่ไหมข้างล่างเนี่ย ไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันแบ่งเยอะกว่ามันเลยได้ชิ้นที่น้อยกว่า อืม อันนี้ก็ระบายไปช่องหนึ่ง อันนี้ก็ระบายไปช่องหนึ่งอันนี้ก็ระบายไปสองช่อง อันนี้ก็ระบายไปสองช่อง
ตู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 
อืม เข้าใจอ่ะ
อาจารย์
เข้าใจอ่ะโอเค ไปต่อ
รอเลยนะ
ไปต่อไม่รอแล้วนะ
รอก่อนนะ
วันดีโก้
Ready go
เศษห้าส่วนสิบมากกว่าหรือน้อยกว่าเศษห้าส่วนเจ็ด
ห้าส่วนเจ็ดมากกว่า
เศษห้าส่วนเจ็ดมากกว่าใช่ไหมครับ โอเคก็อาบัตอ่า
เย้ โอ้ my god
ข้อนี้อาวัดดีชีพ
สองสามสี่
วัดดีชีพเศษสองส่วนสี่มากกว่าหรือน้อยกว่าเศษสองส่วนเจ็ด
สองส่วนสี่มันก็โอนเป็นแบบนี้สองส่วนส่วนสี่มากกว่า
อ่าเศษสองส่วนสี่มากกว่า
เป็นหน้า อันนี้ก็ดีเลย
อ่า หวัดดีแบงค์ หวัดดีแบงค์
ครูคะทำไมหนูได้อย่างนั้นน่ะเนี่ย
ไหนคะ
มันไม่มีขีดเหมือนครู สองส่วนสามมากกว่า
อ๋อ มันไม่มีขีดหนูก็ขีดเองเลย
ขีดอะไรสองส่วนสามมากกว่า
มันส่วนเท่าไหร่ถ้าส่วนสี่หนูก็แบ่งเป็นสี่ชิ้นเท่าๆกัน ถ้ามันส่วนสิบหนูก็แบ่งเป็นสิบชิ้นเท่าๆกัน อ่า
อะไรเลยอะไรสองส่วนสี่
เดี๋ยวเราค่อยแบ่งกันได้แต่เราดูแบบนี้เข้าใจไหมล่ะวันใหม่ เข้าใจอยู่เนาะอ่าแล้วข้อนี้ตอบอะไร
สอง
ตั้งเด็กชายตั้ง
ข้อนี้ตอบอะค่ะ
ครับตอบ
ตอบ
เศษสองส่วนสาม
สองส่วนสามมากกว่า
โอเคมากกว่าเศษ สองส่วนสี่
เย้
อ่า
เย้
โอเคเสร็จแล้วใบงานที่ ห้า
ไม่คิดเลย ถ้าที่จะเปิดไปแล้ว เอ
<laughs>
เอ
ทำเองไหม
เอ
อ่าจะได้เข้าใจ
บี
โอเคนะครับสำหรับ คลิปนี้ก็เดี๋ยวพักเท่านี้ก่อน
นี่คลิปลูก
อ่าคลิปนี้
ผู้ถ่ายคลิปเหรอ
ใช่
อ้าว